ใช้สีลายไข่ก็ได้
งานรั้วกำแพงคอนกรีตแบบเสริมเหล็ก ทนแข็งแรง สวยงาม สนใจติดต่อได้นะครับที่ 0937489852 เรายินดีรับทั่วไทย ไปทุกที่ในเมืองไทย ฝากผลงานด้วยนะครับ ทีมงานรั้วกำแพงคอนกรีตแบบเสริมเหล็ก ทนแข็งแรง งบไม่บานปลาย สนใจติดต่อได้ครับ 0937489852 ยินดีให้บริการ เรามีทีมงานตรวจเช็คหน้างานให้ฟรี โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ความแข็งแรงของกำแพงคอนกรีต